พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูสึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel นะฮะก็วันนี้เราจะมาเช็คอินกันหน่อยละกันนะครับผมหลังจากที่ผมหายหน้าหายตากับในการที่รีวิวการเติบโตของ ID ไปนานมากๆนะครับผมว่าวันนี้มาทำกันอีกทีละกันนะครับก็คือตอนนี้มาเช็คอินตอนนี้พลังทีมของผมอยู่ที่10ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะนี่ได้แอค1ทีไป1รอบนะครับผมซึ่งตัวละครทีมของผมที่ประกอบไปด้วยก็จะมีตัวละครโยริอิจินะครับผมนี่เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะร่างมนุษย์เนาะโอเคเฮ้ยไม่ใช่สิตัวนี้คือโคคุชิโบครับผมขออภัยโคคุชิโบครับร่างมนุษย์แล้วก็โยริอิจิตัวนี้นะครับผม ตัวละคร damage ของเราเนาะรวมถึงนี่เลยครับผมเคียวจูโร่ร่างอสูรนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยครับอีกตัวละครหนึ่งคือนี่ครับผม ฮังเทงงูนะจ๊ะตัวละครตัวนี้อยู่ที่4ดาวเหมือนกันนะครับผม4ดาวรุ้งแบบตึงๆนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปครับผมน้องหนูดีดกีตาร์ของเรา1ดาวรุ้งครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับ5ตัวละครซึ่งตอนนี้4ดาวรุ้งของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ3ตัวละครได้แล้วแหละนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนี่อัพครับนี่ครับเสียดายมากเลย ไม่งั้นนะฮะ4ดาวรุ้ง3ตัวละครแล้วนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับนี่ให้ดูก่อนคร่าวๆละกันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นด้วยครับผมว่าเรา10ล้านได้ยังไงนะครับ ซึ่งบางอย่างผมอาจจะยังไม่ได้ใส่ครับเพราะว่าไม่มีแล้วนะครับผม เงินหมดครับพูดตามตรงนะจ๊ะโอเคครับดันไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อน ไม่รอดจริงโอเคครับนี่ครับอุปกรณ์ที่ใส่นะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะโอเคอย่างที่บอกไปว่าบางอย่างยังไม่ได้ใส่ครับเพราะว่า ยังไม่มีตังในการอัพจ้ะ โอเคครับนี่เลยครับโอเคต่อไปครับนี่ครับ ยิ่งอุปกรณ์ผมบอกเลยนะอุปกรณ์พวกเนี้ยใช้เงินเยอะมากครับผมเลยขออนุญาตไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอาจจะยังอีกสักพักเลยอีกสักพักเลยอีกสักพักแน่นอนครับที่จะทำเพราะว่าทรัพยากรอะไรต่างๆไม่พอจริงๆครับ ในการทำอันนี้ก็หายากละผมบอกตรงนี่ฮะ โอเคประมาณนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายครับสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวละครเอามายืนบื้อๆนะครับผมสำหรับ support ของเรานะจ๊ะโอเค อันนี้จะเป็นตัวประมาณคร่าวๆแล้วกันนะครับผมตัวละครอื่นๆที่ผมปั้นไว้ก็มีนะที่เคยเล่นสมัยก่อนเนี่ยฮะคุคุชิโบครับ แล้วก็พ่อทันจิโร่ร่างอสูรเนี่ยผมเล่นอยู่ผมก็เคยปั้นไว้นะครับก็ไม่ได้ทำมันแล้วรวมถึงตรงนี้ท่านผู้นำนะฮะอยู่ที่เวล173ครับอันนี้มาไม่เคยทันนะ แล้วก็อันนี้เวล50ครับผมอย่างต่อไปเลยก็จะเป็นในเรื่องของเจตจำนงครับ ไม่ได้อัพเลยครับ รวมถึงสมุดบันทึกนะครับผมอย่างผมก็ไม่ได้โหดมากนะสมุดบันทึกอ่ะนี่ครับประมาณนี้ผมให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับแต่ที่พีคจริงๆสำหรับผมอ่ะผมไปทุ่มที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงผมใส่โหดมากตอนนี้เลเวล110แล้วครับผมและมีสัตว์ลุงนะฮะ2ตัวละครด้วยครับและสัตว์ลุงผมดาวตันแล้วด้วยครับแถมตัวไฟบวก4ครับตัวฟ้าบวก2ด้วยเป็นไง ตึงๆนะครับผมซึ่งจะหาอัพขึ้นอีกอ่ะผมไม่ไหวว่ะผมไม่อยากใช้เงินเยอะนะครับผมว่าผมรอไปทำไอ้นี่ดีกว่ารอเก็บเงินไปรอตัวละครเซนอิสึร่างใหม่ดีกว่าน่าจะมันมากกว่าและเป็น meta ที่แบบน่าจะเล่นได้ยาวๆเลยละกันนะฮะซึ่งค่าพลังส่วนใหญ่อะผมบอกตรงนะมาจากตรงนี้เยอะมากๆเว้ยเพราะว่าในเรื่องของอัลบั้มเนี่ยบวกเป็นแสนครับทุกคนบวกเยอะมากแบบบวกกระฉูดจริงๆ อันนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นนะอันนี้บวกแค่คู่มันนะเลือดดูทุกคนดูเลือด200,000ครับพลังโจมตี 9,600 คือโหดมากครับดูจากตัวละครธรรมดาเด็ คือต่างแบบฟ้ากระเหวอะ <laughs> ต่างมากครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันเทพมากนะทุกคนนะรวมถึงตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะผมแบบตันๆแล้วเวล6แบบตันๆเลยนะฮะ ตอนนี้ขนาดตัวละครแดงผมยังไม่ตันนะผมพูดตรงๆนะซึ่ง10ล้านดูอาจจะเยอะนะแต่ถ้าเซิร์ฟของผมเนี่ยคือต่างกันมากครับผมอยู่ดับ23อ่ะทุกคน คือโคตรไกล ไกลมาก ห่างไกลความเจริญมากครับที่1คือประมาณ50ล้านอ่ะต่างกับผมประมาณ5ทีมอ่ะคือผมต้องมีแบบเนี้ย5รอบอ่ะถึงจะสู้เขาได้อ่ะ <laughs> เหลือจะเชื่อไหมล่ะทุกคน โคตรบ้าฮะดูดิ คือเขาโหดมากนะครับผม4ดาวแบบตึงๆนะฮะ โอ้โหดู ยอมใจมากครับดูดิแต่ละคน สุดๆอ่ะ คือพลังดีดกันมากๆนะฮะไม่รู้ไปหามาจากไหนกัน โอ้โหซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมพยายามทำสุดๆแล้วนะผมได้แค่นี้จริงๆว่ะ ก่อนจะจากกันไปมาทุกคนเดี๋ยวเราเล่น arena ให้ดูกันหน่อยละกันนะครับผม15ล้านก็มาดิโยม เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเริ่มมาผมโดนติด stun ก่อนเลยนะครับเพราะว่า skill ของ ฮังเทงงูเอ้ยไม่ใช่สิตัวละครเนี้ยไอ้นินจาผมจำชื่อไม่ได้แกเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาขอบคุณมากๆเลยนะที่แนะนำผมนะครับผมโอ้โหสับตายไปหนึ่งตัวละครเลยครับผมโอ้โหไอ้นินจาฮาโตริตัวละครตัวนี้ผมอยากได้มากเลยแต่ผมมาไม่ทันน่ะเดี๋ยวรอก่อนนะผมจัดแน่ตัวละครตัวนี้แม่งเป็นตัวละครที่เกรียนมาก หายทั้งทีมเลยแล้วก็ตัวละครตัวนี้ตกไปก่อนนะผมสำหรับตัวละครโคคุชิโบร่างมนุษย์นะฮะไม่รู้จะแบกเราได้หรือเปล่า แต่ดูทรงน่าจะแบกไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> น่าจะไม่ไหวว่ะโอเคผมเกียวเมตบมาก่อนนะผมมุซันตบมาก่อน1ทีด้วยกันแล้วตัวละครตบไปก่อนเคาน์เตอร์ขึ้นไปนะครับผมรวมถึงเนสโกะตบมานะฮะทางเทงูร่างตัวละครตบมาก่อนนะครับแล้วก็ตบคืนไปอีกหนึ่งรอบครับโอเคน่าจะไม่ไหวว่ะผมดูทรงแล้วน่าจะโดนไอ้นี่แน่นอนเลยครับฮังเทงูบอกฮังเทงูบ้าอะไรล่ะมันชื่ออะไรวะลืมอีกแล้วเทงเงงเทงเงนไอ้บ้าโอ้แล้วผมโดนตันอีกแล้วผมไม่ได้เล่นอีกแล้วทุกคนดูดิผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมแล้วกันโอเคมาอีกสักรอบผมมาเจอคนที่พลัง11ล้านแล้วกันนะจ๊ะเอ้ยคนอื่นเขามารีวิวทีมโหดๆผมมารีวิวอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยแพ้รัวๆมาครับผมเจอเสียมาก่อนแล้วกันตัวสับมาครับผมแล้วก็ฝับคืนไปนะครับผมด้วย สับจะลืมชื่อมันอีกแล้วโอ้ยลืมชื่อมันเก่งจริงแล้วผมแล้วก็ถึงงูตบไปก่อนหนึ่งทีด้วยกันแล้วก็เคียวจูโร่เคาน์เตอร์กลับคืนมาครับผมแล้วก็ตบคืนไปแล้วผมโคชิโบนี่ติดตันเป็นไงผมได้โชว์ทีติดตันไปถึง3ตัวละคร4ตัวละครเป็นไงโอ้โหของจริงไหมนะครับผม meta ทุกวันนี้แม่ง UR แม่งตายยากชิบเป่งเลยแม่งเลือดเหลือศูนย์แม่งก็ฮิวแม่งเลือดเหลือศูนย์แม่งก็ฮิวโอ้โหอึดจริงๆบางคนก็เป็นอมตะเหลือจะเชื่อนะครับผมโคคุชิโบเป้าหมายโดนตันอยู่นะครับทำให้ turn เสียฟรีแน่นอนนะจ๊ะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมเล่นเองแกไม่ต้องเล่นหรอกแต่พี่เล่นให้ก่อนละกันมาผมโดนโจมตีมาก่อนหนึ่งทีด้วยกันแล้วเราก็ทำการปล่อยฮิวเลือดแบบสดชื่นมาก่อนครับผมปรึงสดชื่นครับผมแล้วเป้าหมายก็ skill มังกรตกมาครับผม600,000กว่าเราก็ทำการฮิวเลือดให้กับทีมของเราอีกหนึ่งรอบแล้วทำ damage ด้วยครับผมปับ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 300,000กว่าเบามาก เบาสุดๆโดนเคียวจูโร่เคาน์เตอร์ขึ้นมาครับผมและมาได้ครับผมโยริอิจิสับไปก่อนบึ้ม2ล้านกว่าแบบตึงๆนะจ๊ะ แรงๆจ้ะแล้วก็โจมตีไปทำก่อน40,000กว่าครับ และมาโชว์ดาบอีกหนึ่งรอบตบไปก่อน700,000กว่าด้วยกันนะครับผมโอ้โหแบบตึงๆครับผม ทางเทงูกระโดดตบคืนไป100,000กว่านะครับผมเอ้ย1ล้านเลยเหรอเมื่อกี้โอ้โหตีธรรมดาแรงจังวะเพื่อน โอ้โหสุดยอดและเป้าหมายนี่ออกช้าทุกตัวนะผมบอกเลยโดนเราแน่ นี่ครับผมหลงไปตีเพื่อนตัวเองแล้วสักวันนี้ <laughs> โดนเรียบร้อยผมโดนเรื่องของสะท้อนตายไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโคคุชิโบนะจ๊ะ โอเคเทงยิงโจมตีแบบหลอนไปหนึ่งรอบไปกันที่ผมไปโจมตีเพื่อนตัวเองอีกแล้วบอกแล้วไงว่าแกต้องโดนหลอนฉันหน่อยหนึ่งรอบละกัน และมาแล้วผมเอ้าโดนพิษตายผมไม่ได้เล่นโอ้โหเสียดายจัด แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวฮังเทงูให้เองฮังเทงูมาแน่ผมช็อตเนี้ยเดี๋ยวรอดูฮังเทงูได้เลยโอเคเขาปล่อยเต่าขนองน้ำมาใส่เราเนี่ยผมปึ๊บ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 และมาแล้วฮังเทงูโอ้โหแม่งโดนใบเลยผมไม่เห็นมันโดนด้วยยุโอ้โหเซ็งเลย โอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อนะผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเราตีธรรมดาเราก็แรงเว้ยเนี่ยทุกคนดูสับไปผมดูสับไม่หยุดอ่ะผมสับไม่หยุดอ่ะผมบอกไปไม่หยุดอ่ะก็มาดิแม้ติดโล่อ่ะก็มาดิโอ้โหแล้วโดนสะท้อนตายไปหนึ่งตัวละครติดตันไปหนึ่งตัวละครด้วยซ้ำนะฮะคิวจูโร่ของเราและคิวจูโร่ของเราเป็นอมตะอยู่หนึ่งรอบครับผม โอเคตอนนี้โจมตีธรรมดากันไปก่อนเพราะว่าติดยั่วยุไปแบบนานๆทรมานเหลือเกินโอ้โหเทงยิงโจมตีธรรมดาใส่เราอยู่เพราะว่าติดยั่วยุของเราเหมือนกัน <laughs> ผัดกันติดยั่วยุว่ะตอนนี้โอ้โหผมบอกตรงนะสิ่งที่ผมไม่ชอบเกมนี้คือแม่งมีในเรื่องของอาวุธต่างๆอ่ะมันทำให้เอ้าเกมแรกก็แพ้เกม2ก็ค้าง ผมถามจริงหรือช่องอื่นรีวิวตัวละครเป็นแบบผมไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ยเหลือจะเชื่อมาทุกคนเกม3มาขอจบไปไวเลยละกันพลัง8ล้านโอ้แล้วแม่งมีเทงเงอีกแล้วเกลียดมันเกลียดมัน ผมเกลียดว่าผมไม่มีไงทุกคนผมเซ็งมากเลยว่ะ ผมอยากได้ว่ะเทงเงเนี่ยได้เหมือนมันแรงมากเลยผมไม่รู้นะตัวละครผมจะได้โชว์ป่ะเนี่ยโอเคโดนสับไปก่อนนะผม1ทีครับตบไปก่อนครับ1ล้านกว่าครับแล้วก็ skill สับไป1รอบครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1ล้านกว่าครับเพื่อนไปรัวๆครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1ล้านกว่าครับขอเล่นคนเดียวเลยเพื่อนเล่นคนเดียวเลยเออนั่นแหละชอบนั่นแหละเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยชอบเลย เห็นไหมเริ่มมาติดตันเริ่มมาโดนใช้เรื่องของอมตะได้เห็นปะดีมากเลยผมชอบมากเลยตัวละครจูริจินะถ้ามีเทงอีกสักตัว คงฟินน่าดู เหลือจะเชื่ออยากได้เหลือเกิน โอ้ย เคาน์เตอร์กลับไปหน่อยเพื่อนเคียวจูโร่เอาหน่อยเพื่อนโชว์หน่อยเออโชว์หน่อย damage เน็ตๆก็ยังดีเว้ยอย่างน้อยก็ยังดีที่ได้โชว์อ่ะเพื่อน แม่งเบื่อเทงเงงมากเลยเดี๋ยวแม่งตันอีก ตันไม่ว่า damage แม่งแรงเนี่ยไม่ชอบเลย โอ้โหแล้วแม่งตันอีกแล้วไง โอ้โหแล้วแม่งตันถูกตัวด้วยคูชิโบร่างมนุษย์ของเราโดนไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรยูริจิบอกเดี๋ยวฉันจัดการให้แกเองบึ้มไปก่อนครับผม40ล้านแบบตึงๆฮะหายไปเลยครับผมสำหรับเจ้าเนซึโกะจังฝันดีราติสเวสนะจ๊ะ และคิวจูโร่เคาน์เตอร์ไม่หยุดครับแล้วก็โจมตีธรรมดาคืนไป1รอบเป็นการฮิวเลือดกลับมาแล้วก็ skill อีกครั้งหนึ่งโอ้โหของจริงมาด่าน้องหนูฝ่าบัตรเอ้าไม่เข้าครับ <laughs> ไม่มี damage เพราะว่ามันติดอะไรหมดเลยมันติด buff ทุกอย่างทุกคน damage ไม่มีนะทุกคนนะ โอ้เหลือเชื่อว่ะโอ้แล้วนี่ติดโยยุอีกแล้วไม่ได้เล่นนะทุกคนนะอย่างน้อยทีมเขาก็ไม่ได้เล่นเว้ยทุกคนมีแค่เทงเงตัวเดียวมันจะแรงอะไรขนาดนั้นก็มาดิ มาดิแรงไหมล่ะโอ้โหแรงจริงโอ้โหแล้วมันตันอีกแล้วอู้พอแล้วเพื่อนอื้อปึ๊บปึ๊บแรงมาก แรงไม่ว่าตันอีกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยแล้วไอ้เจ้าคิวจูโร่เป้าหมายมันก็ติดอมตะนะผมยังไม่ตายสักทีโอ้โหอึดจริงๆ อึดจริงๆและตัวละครมิสซิริผมถือว่าดีมากเลยผมดวงดีมากที่มิสซิริจังติดโยโย่อยู่เพราะมิสซิริจังก็เป็นเป้าเดียวที่แรงมากมันตี3เป้ามันตีเป้าสุ่มป่ะถ้าจะไม่ผิดนะน่ารำคาญมากตัวละครเขาอะโอเคเขาฮิวเลือดกลับมานะครับผมแล้วเขาก็ชุบชีวิตกลับมาอีกแล้วเนซึโกะโอ๊ยกลับมาทำไมวะเนี่ย บันไลแล้วครับผมเราไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้เลยว่ะโอ้โห เราปล่อยมังกรไปก่อนนะครับผมเราจะดูแววจะค้างอีกแล้วหรือเปล่าใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งค้างกันเลยขอโอกาสได้แก้ตัวโอ้โหเราสับไปโอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคน อะไรวะเนี่ยโอ้โหตายเป็นผักเป็นปลาครับช็อตนี้ ไม่ไหวไอ้เทงเงอีกแล้ว ไอเทงเงงตัวเดียวเลยนะทุกคนนะ damage แม่งก็แรงแม่งแถมตันอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วมันแบกทีมเกินดูดิ นี่ก็เป็นคลิปการรีวิวทีมพลัง10ล้านที่กากที่สุด <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมขอแก้ตัวแน่นอนเลย ผมมีตัวละครในใจผมแล้ว เดี๋ยวรอได้เลยละกันนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมคิดมาสมทบทีมผมเมื่อไหร่นะ ไอเทงเงงก็เทงเงงเถอะ โดนผมแน่ แต่เทงเงงผมก็อยากได้นะ มาเถอะ วนกลับมาให้สุ่มเถอะ อยากเล่นเหมือนกัน ซึ่งก็ประมาณนี้ละกันเนี่ยผมสำหรับพามาเช็คอินและการสลับพลัง10ล้านเป็นคอนเทนต์ขำๆนะ ตอนแรกกลับมาแอค ตอนนี้ขายขี้หน้ามากทุกคน โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.